การใช้โรลออนนะครับที่ทำให้ไม่เกิดหนังไก่นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับตัวโรลออนเนี่ยสาเหตุที่เกิดหนังไก่ก็เนื่องจากว่า มันเกิดการสัมผัสที่ตัวผิวรักแร้ถูกไหมครับแค่สัมผัสผิวรักแร้เนี่ยมันก็แค่อาจจะทำให้เกิดการเสียดสีใช่ไหมครับเกิดการเสียดสีก็คือทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้น แต่คำว่าหนังไก่เนี่ยมันต้องเกิดด้วยปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะครับเกิดการเสียดสีไม่พอครับมันต้องเกิดจากการที่เราถูไปถูมานะครับถูขึ้นถูลงครับ คนก็จะถูครับโดยลักษณะคือออกแรงข่มออกแรงข่มเพื่อให้ลูกกลิ้งมันเคลื่อนตัวเพื่อให้นำพาเอาสารระงับกลิ่นกายนี่ออกมาแปะบริเวณรักแร้ถูกไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับบางคนข่มแรง มันก็เกิดการเสียดสีที่แรงอันนี้เกิดรอยดำครับแต่มันไม่เท่านั้นสิครับ คือต้องการข่มเร็วครับนี่ครับถูกลับไปกลับมาอย่างนี้ครับแล้วก็ข่มแรงด้วยครับถูกกลับไปกลับมาครับขนรักแร้เรามันก็คือเป็นรูขุมขนที่มีขนงอกออกมาถูกไหมครับเมื่อมีการถูกลับไปกลับมา มันก็เหมือนเราไปดึงบนดึงล่างครับทำให้รูขุมขนเนี่ยมันขยายและเปิดกว้างออกครับและเมื่อนานวันเข้าเราใช้ไปบ่อยๆบ่อยๆและทำอย่างนั้นเป็นประจำครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาคือเกิดหนังไก่เกิดขึ้นครับก็เลยรูขุมขนเกิดการขยายที่มันกว้างขึ้นนั่นเองดังนั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนังไก่นะครับสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือว่าลดการสัมผัสบริเวณผิวใต้วงแขนหรือรักแร้ของเราลงครับ ใช้ลักษณะคือการป้ายแทนก็ได้ครับ โรลออนไม่ให้สัมผัสใช่ไหมเราก็เทออกมาครับเราก็หาเป็นพู่กันหรืออะไรครับป้ายเป็นรักแร้ครับทาข้างซ้ายทาข้างขวาครับก็ไม่เป็นหนังไก่แล้วครับเพราะไม่เกิดการกลิ้งไม่เกิดการเสียดสีนะครับไม่เกิดการดึงไปดึงมานะครับแต่ถ้าหากว่าคิดว่าวิธีการนั้นนะครับรู้สึกว่ามันยุ่งยากจนเกินไปนะผมก็แนะนำครับนี่เลยเปลี่ยนมาใช้สเปรย์เลยครับง่ายๆครับฉีดพ่นลงไปไม่สัมผัสไม่เป็นหนังไก่อย่างแน่นอนครับ